หนึ่งคำถามที่พวกเราได้รับบ่อยมากๆ ก็คือก่อนเล่นเวทเทรนนิ่งเนี่ยเราควรจะวอร์มยังไงบ้าง ต้องทำนานขนาดไหน วันนี้พวกเราเลยจะมาแนะนำ warm up routine ก่อนเล่นเวท พร้อมทั้งเราเนี่ยจะสอนไปถึงการวอร์มไล่น้ำหนักเลยค่ะว่ามันต้องทำยังไง เพื่อที่เราจะได้สามารถเล่นทุกเซตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
ก่อนจะไปเข้าในส่วนของ warm up routine กัน พวกเราเนี่ยอยากจะมาอธิบายกันก่อนสั้นๆนะครับว่าจุดประสงค์หลักของการวอร์มก่อนเล่นเวทเนี่ยมันคืออะไรครับ ซึ่งจุดประสงค์ของมันก็คือเราต้องการเตรียมความพร้อมกล้ามเนื้อและข้อต่อต่างๆของเรา ให้พร้อมกับการเจอกับแรงต้านตอนฝึกเวทเทรนนิ่งนั่นเองครับ แล้วการที่เราจะทำแบบนั้นได้เนี่ยคือเราต้องให้หัวใจเราเต้นเร็วขึ้น และทำให้กล้ามเนื้อกับข้อต่อต่างๆของเราเนี่ยได้ขยับนั่นเองครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยพอเราเข้าใจจุดประสงค์ของมันแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่ม warm up routine กันเลยนะครับ
เริ่มต้นอย่างแรกเลยคือการ cardio เบาๆ 5-10 นาที เพื่อให้หัวใจเราเนี่ยมันเต้นเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ไม่ต้องให้ความเข้มข้นเนี่ยสูงมากนะคะ เอาแค่เบาๆก็พอ แล้วพอหัวใจเริ่มเต้นเร็วขึ้นเนี่ยเลือดก็จะเดินทางไปตามอวัยวะต่างๆของเรามากขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยพร้อมจะใช้งานมากขึ้นค่ะ ซึ่งการ cardio เนี่ยเราก็สามารถเลือกตามสิ่งที่เราชอบได้เลยค่ะ จะเป็นลู่วิ่ง จักรยาน elliptical หรือว่ากระโดดเชือกก็ได้ค่ะ ทีนี้พอเรา cardio เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่การ dynamicstretching กันค่ะ ซึ่งการยืดแบบเนี้ยมันคือการยืดที่เราจะมีการขยับตลอดเวลาไม่ได้ยืดค้างไว้นิ่งๆแบบนานค่ะ ซึ่งเราจะให้ทำทั้งหมด 4 ท่าแล้วก็ท่าละ 1 เซตเท่านั้นค่ะ ท่าแรกจะเป็นการวอร์มไหล่ค่ะ เราจะหมุนไหล่กัน หมุนไปข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังแบบเบาๆ ด้านละ 10-20 ครั้งค่ะ ท่าที่2เนี่ยเราจะมาวอร์มช่วงล่างกันบ้าง เราจะงอเข่าแล้วก็ชี้ไปข้างหน้า แล้วก็วาดไปข้างๆค่ะ ทำทั้งสองข้าง ข้างละ 10-20 ที จากนั้นก็ทำกลับกันค่ะ ก็คืองอเข่าชี้ไปข้างๆ แล้วก็วาดไปด้านหน้าค่ะ ทำข้างละ 10-20 ครั้งเหมือนกันค่ะ
ท่าที่ 3 chair squat หรือการ squat กับม้านั่งครับทำทั้งหมด 8-10 ครั้งนะครับ ท่านี้เนี่ยจะช่วยวอร์มกล้ามเนื้อช่วงล่างของเราได้ดีเลยครับ วิธีทำก็คือให้เรามายืนที่หน้าม้านั่ง ความกว้างของขาเนี่ยก็จะประมาณช่วงหัวไหล่ของเรา หรืออาจจะกว้างกว่าเล็กน้อยก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของเราเลยครับ จากนั้นให้เราเปิดปลายเท้าออกเล็กน้อย เข่าเนี่ยก็จะชี้ไปทางเดียวกับปลายเท้านะครับ แล้วให้เราเริ่มเล่นโดยการเกร็งหน้าท้อง ต้นขาและก้นของเรา ย่อ squat ลงไปให้ก้นเราเนี่ยแตะเก้าอี้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้เราออกแรงจากกล้ามเนื้อส่วนดังกล่าวเนี่ยถีบตัวเองกลับขึ้นมาที่จุดเริ่มต้นได้เลยครับ ค่อยๆเล่นนะครับ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆลงแล้วถีบตัวเองขึ้นมาครับ และท่าสุดท้ายจบด้วยการวอร์มช่วงบนด้วยท่า lat pull down ครับ เล่นแบบเบาๆนะครับ 8-10 ครั้งครับ ท่านี้เนี่ยจะวอร์มทั้งปีกและสะบักของเรา และข้อต่อช่วงบนด้วยครับ ให้เราเลือกน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาสำหรับเราเลยนะครับ จับบาร์แบบคว่ำมือ ความกว้างเนี่ยกว้างกว่าช่วงหัวไหล่เราเล็กน้อย จากนั้นนั่งลงมาล็อกขาไว้กับเครื่อง เปิดอกกดไหล่ลงล็อกสะบักให้นิ่ง ออกแรงจากหลังส่วนบนของเรา ดึงบาร์ลงมาแตะช่วงอกบนของเราเลยนะครับ พร้อมบีบสะบักเข้าหากันด้วยครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเกร็งต้านกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับ เท่านี้เนี่ยก็จะเป็นอันจบ warm up routine ก่อนการฝึกเวทเทรนนิ่งแล้วนะครับ
ต่อมาเนี่ยจะเป็นส่วนของการวอร์มที่พวกเราอยากให้ทุกคนทำได้อย่างถูกต้องนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆเลยค่ะ ซึ่งมันก็คือการวอร์มไล่น้ำหนักในท่าต่างๆค่ะ จุดประสงค์ของการวอร์มไล่น้ำหนักเนี่ยคือการเตรียมกล้ามเนื้อในส่วนที่เราต้องการจะฝึกให้พร้อมกับการฝึกในเซตจริงค่ะ แล้วถ้าเราทำสิ่งนี้ได้อย่างถูกต้องเนี่ยมันก็จะเอื้อให้การฝึกในเซตจริงของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะเป็นการช่วยให้เราสามารถได้ฝึกฟอร์มในท่านั้นๆให้แม่นก่อนที่จะได้เล่นจริงด้วยค่ะ หลักการวอร์มไล่น้ำหนักเนี่ยมันจะมี2อย่างหลักๆค่ะ อย่างแรกคือเราจะไม่เล่นจนใกล้หมดแรง แล้วก็อย่างที่2เนี่ยเราจะไม่เล่นจำนวนครั้งเยอะค่ะ เราควรจะเหลือแรงยกต่อมากกว่า 4-5 ครั้งตลอดเซตการวอร์มเลยค่ะ ส่วนจำนวนครั้งเนี่ยพวกเราแนะนำว่าไม่ควรเกินเซตละ 10 ครั้งตลอดเลยค่ะ แล้วเราก็จะวอร์มประมาณ 2-5 เซต แล้วแต่น้ำหนักเริ่มต้นของเราค่ะ ค่อยๆไต่น้ำหนักขึ้นไปทีละเซต และจำนวนครั้งเนี่ยก็จะค่อยๆไล่ลงทีละเซตด้วยค่ะสำหรับเซตวอร์มของเรา
เพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวไปดูตัวอย่างการใช้จริงอย่างละเอียดกันนะครับ ท่านี้เนี่ยผมจะเล่น Incline Smith Machine Bench Press นะครับ ผมจะวอร์มไล่น้ำหนักเพื่อไปเล่นเซตจริงที่ข้างละ 45 กิโลนะครับสำหรับเซตวอร์มเซตแรกผมจะเริ่มด้วยบาร์เปล่าเลยนะครับ แล้วก็เล่น 10 ครั้งครับ ต่อมาเซตวอร์มที่ 2 ผมใส่ข้างละ 15 กิโล แล้วก็จะลดจำนวนครั้งเหลือ 8 ครั้งครับ น้ำหนักที่วอร์มเนี่ยมันจะไต่ขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่จำนวนครั้งเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับเซตที่ 3 ใส่เพิ่มอีกเป็นข้างละ 25 กิโล แล้วก็จะเล่นแค่ 5 ครั้งเท่านั้นครับ เวลาวอร์มไล่น้ำหนักเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการฝึกฟอร์มไปด้วยนะครับ ให้เราขึ้นลงให้สุดเต็มระยะเหมือนเซตจริงเลยนะครับ เซตวอร์มที่ 4 ผมใส่เพิ่มเป็นข้างละ 35 กิโล แล้วก็จะเล่นเหลือแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ และเซตวอร์มสุดท้ายข้างละ 42.5 กิโล เล่นแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าผมจะไม่ได้เล่นจำนวนครั้งเยอะมากเลยครับ แล้วก็จะไม่มีการเข้าใกล้การหมดแรงเลยนะครับ คือต้องบอกว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือการเตรียมกล้ามเนื้อระบบประสาทและข้อต่อของเราให้พร้อมต่อการฝึกเซตจริงเท่านั้นนะครับ เราไม่อยากทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเสียแรงมากจนเกินไป จนไปกระทบการเล่นในเซตจริงนะครับ พวกเราเนี่ยอยากให้ทุกคนลองเอาหลักการวอร์มไล่น้ำหนักที่พวกเราสอนเนี่ยไปใช้ดูนะครับ แล้วพวกเรารับรองเลยนะครับว่าเซตจริงของคุณเนี่ยคุณจะเล่นได้ดีมากขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ
สำหรับวันนี้ก็จบแล้วค่ะ ถ้าใครอยากจะปั้นหุ่นลดไขมัน หรือว่าอยากมีโปรแกรมเวทแบบเฉพาะบุคคล พร้อมทั้งมีคนช่วยสอนการนำตารางเวทไปใช้ฝึกจริงอย่างละเอียด พวกเรารับเทรนออนไลน์ พร้อมจะช่วยเหลือทุกคนเลยค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถแอดไลน์พวกเราโดยการสแกน QR code บนหน้าจอ หรือว่าจะกดลิงก์ด้านล่างมาก็ได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ช่องพวกเราไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ